กับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพมื้อนี้บ่าวแอมเราทงได้เดินทางมาติดตามตัวเลขกับคุณพ่อสมชายอีกครั้งหนึ่งเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ หลังจากงวดวันที่2ที่ผ่านมาครับท่านผู้ชม เนาะ คุณพ่อสมชายเป็นเจ้าที่เจ้าทางมาบอกเลข1616ว่าซั่นเนาะครับคุณพ่อเนาะ แต่เลขออก19ว่าซั่นเนาะโอ้ยคันถาปินเด็ก6ลงมาเป็นเลข9นี่ก็ถือว่าเขาจังๆครับท่านผู้ชม งวดนี้ก็บ่พลาดครับงวดวันที่16พฤษภาคมพศ2566ครับ เป็นเอียงก่อครับมาหาเป็นอาจารย์บ่ครับ
เป็นอาจารย์เป็นนิมิต
เป็นนิมิตเนาะ
เป็นนิมิต
เป็น
อาจารย์ที่เคยเรียนมาเห็นว่า
โอ้ครับครับครับมาฟังเรื่องเล่ากับคุณพ่อสมชายของเฮาครับว่า อาจารย์เป็นปู่นี่ มาบอกเลข 3ตัวเด็ดๆตัวใดเนาะครับเนาะ
เป็นอาจารย์ เป็นผู้ศิษย์วิชาให้
ครับครับไปรับชมกันครับ ครับสวัสดีครับคุณพ่อสมชายสวัสดีคร
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณพ่อสมชายสวัสดีค่ะ
ับ ครับเนาะอันเป็นจังไดก่อครับอันเว้าสู่ FC ฟังหน่อยครับ
ครับมันเฮา ฝันมันเป็นไงมันบ่ฝันมันเป็นคือของรักษามาบันดลบันใจบันดลบันดาลใจเฮานะ
ของรักษา
ของรักษาคือว่าของ ที่ว่าเฮามีอยู่ในตัวของเฮาเองที่เฮาได้เรียนเฮาได้ร่ำเรียนมา
โอ้ เรียกคุณพ่อก็เรียนวิชาเนาะครับเนาะ
มีวิชามันมีวิชาคือให้ได้ร่ำเรียนมา เพิ่นมาจากจังหวัดชลบุรีมีครูบาอาจารย์ที่เพิ่นคิดสอนให้
ครับ
ที่เพิ่น ลงคาถาในตัวของให้
โอ้
ก็มา
ปู่บ่ครับเป็นพระบ่ครับนี่
เป็นพระเป็นหลวงปู่เชียงอยู่ในจังหวัดชลเลย
ครับ
หลวงปู่เชียงในจังหวัดชลนั่นก็ดัง
โอ้
หลวงปู่เชียงนี่เป็นอาจารย์ของหลวงพ่ออย่างที่ อยู่ดังๆในหันในจังหวัดชลเลย
โอ้ในจังหวัดชลน่ะเนาะ
ในจังหวัดชลเลย
ครับผม
มันก็ เลยไปเรียนลำเพิ่นก็ชักเป็นยังไงชักและตัวให้เอาชักไล่ให้
สักลาย
เป็นหน้า108
อ๋อ
100ตัวใช้น้ำตัวเจ้าของ100ตัว
ณ108 100ตัว
เป็นตัว100ตัว
โอ้100ตัวเลย
ครับใช้ทั้งหลังเลย
ครับผม
แล้ว ก็เป็นของรักษาเป็นของรักษาที่มา
ครับขอบคุณครับครับผม
ปกปักรักษาเฮา
ครับ
คุ้มครองเฮาทุกอย่าง
อืม
มันก็บ่เคยว่ามันสิเป็นมันก็เป็นไปได้
ครับ
ในตัวของเฮาเองคุ้มครองรักษาเฮา
ครับ
ลูกเมียจังซี่บ้านช่องเฮาก็รักษา
ครับ
เสียนะ มันก็เกิดมีปาฏิหาริย์นำตัวของเฮาเองขึ้นมา
ครับ
ครับก็ว่าสิมีนั่นมีนี่มาคือมีคนมีเสียงมาบอกมีหยังมาบอกเสียก็เห็นคนมาบอกเสียก็เห็นเป็นเสียงมาบอกจังซี่นะได้ยินเป็นเสียงมาบอก
อืมคืองวดของหันมีเสียงมาบอกเนาะ
เป็นเสียงมาบอก
ตัวใดก็คือ16เลยคุณพ่อเนาะแม่นบ่ครับ
ก็16กับ229
16กับ29เนาะ
6กับ 29นิดเดียว
นิดเดียวครับ FC นิดเดียวแต่คันถ้าซื้อเป็นบ่าวแอมเราทงก็เว้าอยู่ว่า เด็ก6กับเด็ก9เด็ก9กับเด็ก6นี่มันเป็นตัวเดียวกันเนาะคุณพ่อเนาะ
ครับผม
คันถ้ากลับหัวเลข
หมุน
หกขึ้นไปหมุนไปหมุนมาก็สิเป็นเลขเก้าก็สิ19เต็มๆเนาะครับเนาะ
1กับ9ก็ได้ผู้ลางคนแม่นบ่ล่ะ
ครับผม
2กับ9 1กับ9ก็ได้
อืม ครับ
อ่านมางวดนี้เนาะ
งวดนี้ครับผม
มางวดนี้นี่ คือในจิตสำนึกเจ้าของ
จิต
จิตสำนึกเจ้าของคือมันคิดว่าคือจิตสำนึกที่มันมีในตัวเจ้าของเอง ประมาณ128คันเป็นเลข3ตัวก็จะเป็น128
128
คันเลข2ตัวก็จะประมาณ63
เลขสองตัว63
ครับ คือประมาณนั้นล่ะ
ตามที่คุณพ่อสัมผัสได้เนาะครับเนาะ
ที่สัมผัสได้
อืม สัมผัสในจิต
ในจิตสำนึกเจ้าของนี่ล่ะ
ในจิตสำนึกในคุณครูบาอาจารย์ที่
คุณครูบาอาจารย์
ได้ร่ำเรียนมานี่เนาะครับ
อะไรร่ำเรียนมานี่ล่ะ
อืมครับครับครับ
163กับโอ้บ่แม่นค่ะหนึ่ง
128
128กับ 63
กับ63เลข 2ตัวนี่เป็น63
ครับ
ประมาณนี้ล่ะประมาณเท่านี้
อืม คุณพ่อก็นั่งปฏิบัติธรรมคุมื้ออยู่บ่ครับ
ก็ว่า ยามแลงมาน้ำพ่อมือเลยขยันพ่อก็สิสวด พ่อก็สิ บ่ายพระซะก่อน
ครับ
บ่ายพระพ่อก็สิสวดชินน้ำมันซ่อนจบ
ครับ อืม
สวดชินน้ำมันซ่อนทุกมื้อ ตั้งแต่ก็มาเรียนปากันไตปิฎกสวด
ครับ
คือสวด ให้มันเข้าในตัวเฮานะ
โอ
คือเฮารักษาศีลอยู่แล้วเฮารักษาเฮามีของรักษาในตัวเฮาแล้วก็สวด
้ครับอู้สาธุสาธุ
ยัดเข้าไปอีกจังซี่นะ
ครับ อืมให้เพิ่มบารมีขึ้นไปอีกเนาะครับ
เพื่อมันมีของตัวเจ้าของขึ้นมาคือว่าเฮารักษาศีลนำ
ครับ ครับ
เฮาบ่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเฮารักษาศีลเฮา
ค่ะ
โอ้ครับ
สิเป็นสวดกันมื้อใดเฮามันเฮาบ่เมื่อยเฮาบ่อันขี้คร้านเฮาก็เฮ็ดไปเฮ็ดกูมื้อแฮ่งดี
ครับ
คือว่าถ้าเฮาเฮ็ดจังซี่กูมื้อนี่หนึ่งอายุเฮาก็สิยืน
ครับ
บ่มักบ่เจ็บบ่เป็นบ่ไข้บ่ป่วยพ่อนี่บ่เคยเข้าโรงพยาบาลจักเทื่อเด้
โอ้ครับสาธุสาธุแม่นครับแม่นๆแม่นครับโอ้คุณพ่อก็ยังแข็งแรงดี
ค่ะ
บ่เคยเข้าโรงพยาบาลจักเทื่อบ่อย่างก็เป็นไข้หวัดเป็นไอธรรมดาเฮานิดๆหน่อยๆจังซี่ล่ะ
เนาะครับเนาะ นั่น ครับผมน่ะโอ
อืม้
ขอแต่ว่าให้รักษาศีลแล้วให้ ไหว้พระคู่มื้อ
ครับแม่นอยู่ครับ
ไหว้พระเฮาก็นะโมตัสสะเฮาธรรมดานี่ก็สวดอิติปิโสเฮานี่ล่ะอิติปิโสแล้วเฮาก็มาลงชินน้ำมันซ้อน เอาลงชินมันสวดที่สิ้นมันซ้อนแล้วก็คันเฮามีเวลาเฮาก็สวดพระกันไตรปิฎกให้จบ
สุดยอดเลยครับ ชินบัญชรน่ะก็ต่อด้วยพระไตรปิฎกเนาะครับเนาะ
ครับเท่านั้นล่ะ
อืม 12 จบเนาะครับคุณพ่อ
ที่ดีที่สุดเลย ครับสามจบ
ครับผมแม่นชินบัญชร
อันนี้ก็เป็น คือครูบาอาจารย์เพิ่นเคยบอกไว้จังซั่น
โอ้ครับ
อายุยืน
โอ้เนาะครับเนาะโอ้ฟังไว้เด้อครับ
ครับครับครับ
FC เนาะ คันถ้ามีเวลาก็ลองเอาไปอั่น
ก็มีเวลาเบิ่งอันนี้มันคือคนมีเวลาเดี๋ยวคนมีเวลาว่างเฮา
เอาไปลองเฮ็ด ครับถือศีลเนาะ
คือคนถือศีล คนถือศีลคือคนตัด พยายามตัดความโลภโกรธหลงออกต้องให้มีมันมีมาแล้วเจ้าของ
ครับแม่น
ให้มีใจเป็นท่าน
ครับ
ให้มีใจจิตเป็นท่าน
ค่ะ
ครับ นี่ล่ะเนาะครับคุณพ่อเนาะ
ครับครับ
อันเป็น คุณครูบาอาจารย์เป็นปู่เป็นพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นี่เนาะ
พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นปู่เป็นหลวงพ่อเป็นปู่นี่ล่ะ
ที่มาให้ที่มาให้จิตสำนึกในจิตของเรานี่เนาะ
เมื่อจิตสำนึกเฮาจังจิตเฮา
ส่งกระแสจิตเนาะค่ะเนาะ
ครับ
เป็นกระแสจิตที่ส่งกระแสจิตมาให้เฮาถือว่าเฮาเคยไปเป็นลูกศิษย์เพิ่น
โอ้ ครับ
เป็นลูกศิษย์เพิ่น
ค่ะ
อืมขอบคุณ
ในสมัยแต่ก่อนนี่ คือจังหวัดชลนี่ มีนักเลงหลาย
ครับ
นักเลงหลายกับ เพิ่นนี่มีลูกศิษย์หลาย
ครับ
ลูกศิษย์นี่มีคนอีสานที่หลาย
ครับ
คนไปอยู่จังหวัดชล
มี ครับ
ยังเป็นยังก็ไม่นั่นเตาะนั่นก็เป็นลูกศิษย์เพิ่นเด้ ก็นั่นเตาะน่ะ
กำนันเปาะนั่นบ่โอ
นั่นลูกศิษย์เพิ่นเนี่ย้นะกันซักเกินของผมเลย
สักแบบเดียวกัน
เราเดียวกันเลย
อืมครับ
คนวัดเพิ่นอยู่ในวัดอยู่ในจังหวัดนั่นเลยวัดใบทรงธรรมวัดเพิ่น
ครับ
แต่ล้นปานนี้เพิ่นบ่คือสิมันมรณภาพไปโดนอะไรนี่ผมก็ขึ้นมาโดนตั้งแต่สมัยผมเป็นหนุ่ม
อืม คุณพ่อก็สักแต่เป็นวัยรุ่นเป็นหนุ่มพู้นเนาะ
<laughs> เป็นหนุ่มไปห้องไปเที่ยวเนาะสมัยนั้นไปเที่ยว
อืม ครับ
สมัยสงครามเวียดนาม
ค่ะ
อืมสักลายอู้แน่นอนสมัยเก่าของขลังเลยเนาะคุณพ่อเนาะ
อืม
สมัยทหารนั่นล่ะไปเที่ยวเนาะวัยรุ่นน่ะ
ขลัง ครับ
บ้านโน่นนอนตั้งไปนั่นแล้วก็ไปเที่ยวออกจากบ้านค่อนดื้อก็ไปเรื่อยๆนั่นสินะ
ครับ ครับแนวคนดื้อแบบว่า ไปต่างถิ่นเนาะ
<laughs> ไปต่างถิ่นไปผู้เดียวไปผู้เดียว
โอ้แน่นอนแน่นอนครับ
ค่ะ
ครับตัวเลขก็3ตัวกับ2ตัวเนาะคุณพ่อเนาะ
สามตัวก็ติดตัวจำได้อยู่ตัวก็ 1 1 2 128
ครับ ครับ
กับเด็กสองตัวก็จะประมาณ63
ครับผมอุ๊ย ครับขอบพระคุณคุณพ่อสมชายหลาย
อันนี้จักสิแม่นบ่แม่นอันนี้ก็ลองเบิ่งหาบุญ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ๆลองเบิ่ง
มีหาเพิ่นหาเพิ่นทานเฮา
แม่นครับ
ค่ะค่ะ
ก็บ่ได้ว่าดอกบางนั้น
ครับ ถูกบ่ถูกก็ตัวนี้เป็นอีกเรื่องหนึ่ง
ค่ะ
เป็นอีกเรื่องหนึ่งอันคือมันคือมือมีในอยู่ในเจ้าของมีนิมิตในเจ้าของนั่นน่ะ
เนาะครับเนาะเป็นแนวทาง อืมเพิ่
จังซี่ก็ดี
ค่ะ
นขึ้นให้เห็นแล้วเนาะ
จังซี่คันมื้อใดมันว่างๆเฮาใจจิตว่างๆเฮา ยิ่งนั่งสมาธิให้ดีพ่อเย็นนี่พ่อนั่งสมาธิบ่ค่อยทนแตะก่อนนั่งทนอยู่ นั่งได้แค่3-4
อืม
นาทีชั่วโมงนึงก็ยังดี
ครับผม
มื้อนึงให้ได้ 3-4 นาทีหรือชั่วโมงนึงก็ยังดี
ค่ะ
โอ้ครับดี
ค่ะ
มันสิ
หลายดีหลาย
มีนิมิตของเราจะกับเจ้าของ
โอ
ค่ะ
คัน้เฮานั่งได้นะ
ครับผมแม่นคาถาเรานั่งได้
ค่ะ
คันนั่งได้แต่บ่ได้ว่าหยังได้ว่าคือจังหลวงปู่ซ่าเพิ่นบอกเฮาเนี่ย
<chuckles> ครับ โอ้สุดยอดแต่บ่าวแอม
ค่
พุทโธพุทโธพุทโธเพิ่นแท้ก็พอ
เราตรงนี้เรียบร้อยเลย บ่ค่อยได้นั่งเลยครับผม
คันนั่งได้นี่มันสิดีแล้วเวลาเฮาฝันเนี่ยสิฝันแม่นแล้วก็จำแม่น
โอ้เอาจัก 20 นาทีก็ได้
ค่ะ
อืมครับ
ฝันจำแม่นนำคันเฮาคือเครียดให้ จิตมันเที่ยง
โอ้ครับๆ
ค่ะ
อย่าให้คันเฮาบ่นั่งสมาธิจิตเฮาสิบ่เที่ยงฝันก็บ่ลำจำจ้าไปทั่วที
โอ้ครับ ฝันไปทั่วทีป ครับ มีหยังเพิ่มเติมอีกอยู่บ่ครับคุณพ่อ
คือที่พอดีล่ะคือ
ครับขอบคุณคุณพ่อหลายๆครับสวัสดีคร
ค่ะขอบคุณค่ะคุณพ่อสัมชายขอบคุณค่ะ
บครับผมเนาะ
เป็นไง
ครับผมท่านผู้ชมนี่เด้อครับตัวเลขของคุณพ่อสมชายครับท่านผู้ชมเนาะเป็นครูบาอาจารย์ล่ะครับท่านผู้ชมเนาะมาให้โชค3โตวครับ งวดวันที่16พฤษภาคมพศ2566นี่เนาะครับเนาะขอให้มีโชคใหญ่กับพ่อสมชายเด้อเนาะครับ FC เนาะถือลอตเตอรี่รางวัลที่1พุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเลข3โตวครับเลข3โตว128 128ครับ แล้วก็เลขล่าง2ตัว6363ครับ อย่าลืมครับ FC อย่าลืมเด้อครับเนาะ เลข6กับเลข9นี่มัน ปินกันได้ครับกลับกันลงมาเป็นเลขเก้าก็ได้ครับ เป็น93หรือว่า39 63หรือว่า36ครับท่านผู้ชมเนาะงวดที่ผ่านมานี่ เป็นผีภูมิเจ้าที่เจ้าทางมาห้องบอกเลข1616คุณพ่อเพิ่นก็ปินลงปินหัวลงเป็น19เพิ่นก็มีโชคเล็กน้อยเนาะครับเนาะงวดนี้บ่าวแอมเราทงก็เลยมาติดตามไปฝาก FC ครับท่านผู้ชมเลข3ตัว128เลข2ตัวนั่น63 63ครับกลับเป็นเลข93นำจักหน่อยครับงวดวันที่16พฤษภาคมพศ2566ครับสำหรับคลิปนี้บ่าวแอมเราทงกศิลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับเฮงเฮงรวยรวยครับ แต่ยันเพิ่งไปไสครับบ่าวแอมเราทงนี่มีของดีมาฝาก FC เนาะครับเนาะไปรับชมเบิ่งของดีกันครับ บ่าวแอมเราทงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เกจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวมีของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก FC ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะ
ครับ
อธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
อันนี้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหล้วเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ
ค้รับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูก ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็น9ครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อหนุ่มกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่าน เอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับ ขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า หยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชม เอาไปใส่ได้เลย วิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชม เปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ก็เป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าใช้ดีแฮงครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนฮักคนหลง บ่าวแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปทาครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราทงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุ ให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่1ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราทงก็สิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมุ่นต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
แบบ ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ